สนุกคิดกับคณิตศาสตร์ป สาม โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ เรียนรู้ไปกับครูรัชนีนะคะ พัดลมไอเย็นยี่ห้อเดียวกันสองเครื่อง เครื่องใหญ่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องใหญ่ราคามากกว่าเครื่องเล็ก เจ็ดพันห้าร้อย บาท เครื่องเล็กราคาเท่าไหร่ ราคาของพัดลมเครื่องเล็กนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ทราบราคา แต่ว่าราคานั้นต้องน้อยกว่าราคาของเครื่องใหญ่คือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องเอา เจ็ดพันห้าร้อย มาลบออกใช่ไหมคะ ถึงจะทราบราคาของเครื่องเล็ก ประโยคสัญลักษณ์จึงเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลบด้วย เจ็ดพันห้าร้อย เท่ากับสี่เหลี่ยมวิธีทำ เครื่องใหญ่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลบด้วยเครื่องใหญ่ราคามากกว่าเครื่องเล็ก เจ็ดพันห้าร้อย บาท เมื่อเรานำมาลบกันเราก็จะทราบราคาของเครื่องเล็กนะคะ การลบเริ่มลบจากหลักหน่วย ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ เก้าลบศูนย์เหลือเก้า เก้าลบห้าเหลือสี่ แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง หนึ่งไม่มีตัวลบชักลงมา คำตอบคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ใบบัวบริจาคหนังสือ หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเจ็ด เล่ม แก้วตาบริจาคหนังสือมากกว่าใบบัว สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เล่ม แก้วตาบริจาคหนังสือกี่เล่ม สิ่งที่โจทย์อยากทราบก็คือ แก้วตาบริจาคหนังสือกี่เล่ม แสดงว่าเรายังไม่ทราบจำนวนหนังสือของแก้วตาใช่ไหมคะ แต่ที่ทราบก็คือแก้วตาบริจาคหนังสือมากกว่าใบบัว ดังนั้นเราต้องเอาตัวเลขสองจำนวนมาบวกกัน ประโยคสัญลักษณ์คือ หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเจ็ด บวกด้วย สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำ ใบบัวบริจาคหนังสือ หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเจ็ด เล่ม แก้วตาบริจาคหนังสือมากกว่าใบบัว สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เล่ม แก้วตาบริจาคหนังสือ ก็คือเอามาบวกกัน การบวกเริ่มบวกจากหลักหน่วย เจ็ดบวกแปดได้ สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง เจ็ดบวกห้าได้ สิบสอง ทดหนึ่ง บวกอีกทดหนึ่งเป็น สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง หกบวกเจ็ดได้ สิบสาม สิบสาม บวกทดหนึ่งได้ สิบสี่ ศูนย์บวกสามได้สาม บวกทดหนึ่งได้สี่ หนึ่งไม่มีตัวบวกชักลงมา คำตอบคือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบห้า เล่ม ลุงชัยมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ป้าแตนมีเงินเดือนมากกว่าลุงชัย เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ป้าแตนมีเงินเดือนเท่าไหร่ ป้าแตนมีเงินเดือนมากกว่าลุงชัย แสดงว่าข้อนี้เป็นการบวก ประโยคสัญลักษณ์ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท บวก เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ลุงชัยมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ป้าแตนมีเงินเดือนมากกว่าลุงชัย เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ป้าแตนมีเงินเดือน เราเอาสองจำนวนมารวมกัน การบวกบวกจากข้างหลังไปข้างหน้า เริ่มบวกจากหลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง ใส่สองทดไว้หนึ่ง ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง บวกทดหนึ่งได้สิบสาม ใส่สามทดไว้หนึ่ง หนึ่งไม่มีตัวบวกบวกกับตัวทด หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง คำตอบคือ สองหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ บาท จากการสำรวจพื้นที่ป่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของจังหวัดสมุทรสาคร สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ไร่ พื้นที่ป่าของจังหวัดสมุทรสาครมากกว่าพื้นที่ป่าของจังหวัดสมุทรสงคราม ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไร่ จังหวัดสมุทรสงครามมีพื้นที่ป่าเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามหรือว่าสิ่งที่โจทย์อยากทราบก็คือ จังหวัดสมุทรสมุทรสงครามมีพื้นที่ป่าเท่าไหร่ ซึ่งจำนวนพื้นที่ป่าต้องน้อยกว่า สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ไร่ ดังนั้น ข้อนี้จึงเป็นการลบ ประโยคสัญลักษณ์ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ลบด้วย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำ จังหวัดสมุทรสาครมีพื้นที่ป่า สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ไร่ จังหวัดสมุทรสาครมีพื้นที่ป่ามากกว่าจังหวัดสมุทรสงคราม ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไร่ เรานำมาลบกันนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามมีพื้นที่ป่าเมื่อนำมาลบมาลบกันก็จะเป็นจำนวนพื้นที่ป่าของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ การลบเริ่มลบจากหลักหน่วย เก้าลบศูนย์เหลือเก้า สามลบเก้า ลบไม่ได้ สามไปยืมจากสี่มาหนึ่งนะคะ สี่ก็จะเหลือสาม สามกลายเป็นสิบสาม สิบสามลบเก้าเหลือสี่ สามลบเก้าลบไม่ได้ สามไปยืมจากสองมาหนึ่ง สองก็จะเหลือหนึ่ง สามกลายเป็นสิบสาม สิบสามลบเก้าเหลือสี่ หนึ่งลบห้าลบไม่ได้ หนึ่งไปยืมจากสองมาหนึ่ง สองจะเหลือหนึ่ง หนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบห้าเหลือหก หนึ่งไม่มีตัวลบชักลงมาคำตอบคือ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ไร่ พนักงานส่งของขับรถจากเชียงรายไปพัทลุงเป็นระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ขับรถจากเชียงรายไปยะลาเป็นระยะทางมากกว่าจังหวัดเชียงรายไปพัทลุง สองร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร พนักงานส่งของขับรถจากเชียงรายไปยะลาเป็นระยะทางเท่าไหร่ มากกว่า คำว่ามากกว่าเราก็ต้องเอามาบวกเพิ่มใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์จึงกลายเป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บวกด้วย สองร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำ ขับรถจากเชียงรายไปพัทลุงเป็นระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ขับรถจากเชียงรายไปยะลา เป็นระยะทางมากกว่าเชียงรายไปพัทลุง สองร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร ขับรถจากเชียงรายไปยะลาเป็นระยะทาง เอาสองจำนวนมาบวกกัน เริ่มบวกจากหลักหน่วย ห้าบวกสี่ได้เก้า สองบวกสี่ได้หก หกบวกสองได้แปด หนึ่งไม่มีตัวบวกชักลงมา คำตอบคือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร พ่อของแก้วตาสะสมตลับเทปเพลงลูกกรุงได้ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบแปด ตลับ สะสมตลับเทปเพลงลูกกรุงมากกว่าตลับเทปเพลงลูกทุ่ง เจ็ดร้อยหกสิบสาม ตลับ พ่อของแก้วตาสะสมตลับเทปเพลงลูกทุ่งได้เท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ พ่อของแก้วตาสะสมตลับเทปเพลงลูกทุ่งได้เท่าไหร่ โจทย์เขาบอกว่าพ่อของแก้วตาสะสมตลับเทปเพลงลูกกรุงมากกว่าเพลงลูกทุ่ง แสดงว่าเพลงลูกทุ่งต้องน้อยกว่าเพลงลูกกรุงใช่ไหมคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จึงเป็นการลบ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบแปด ลบด้วย เจ็ดร้อยหกสิบสาม เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำนะคะ เราก็เอาพ่อของแก้วตาสะสมตลับเทปเพลงลูกทุ่ง ตลับเทปเพลงลูกกรุงได้ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบแปด ตลับ ตลับเทปเพลงลูกกรุงมากกว่าตลับเทปเพลงลูกทุ่ง เจ็ดร้อยหกสิบสาม ตลับ พ่อของแก้วตาสะสมตลับเทปเพลงลูกกรุง ก็คือนำมาลบกัน การลบเริ่มลบจากหลักหน่วย แปดลบสามเหลือห้า สี่ลบหกลบไม่ได้ สี่ไปยืมจากสามมาหนึ่ง สามเหลือสอง สี่กลายเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบหกเหลือแปด สองลบเจ็ดลบไม่ได้ สองไปยืมจากศูนย์ ศูนย์ไม่มีให้ไปยืมจากสองมาสองเหลือหนึ่ง ศูนย์ก็จะกลายเป็นเก้า สองเป็นสิบสอง สิบสองลบออกเจ็ดเหลือห้า เก้าไม่มี ตัวลบชักลงมาสองไม่หนึ่งไม่มีตัวลบชักลงมาคำตอบคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย แปดสิบห้าตลับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ